สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับนุชอีกแล้วนะคะในช่อง Sukanya Pakin วันนี้นุชก็จะพาทุกคนมากินเหลาปูม้าภูเขาไฟแดงเดือดจ้าทุกคนเบิ่งแดงเดือดขนาดไหนพริกนี่นุชบ่รู้ว่าใส่มาจากมันจะมันเขียวเจ้าของใส่เอาใส่เอา กินได้ไหมล่ะถามตัวเองว่ากินได้ไหมไปจ้าทุกคนไปแซ่บๆนำกัน มีคนบอกว่าให้อย่าว่าให้ว่าไปจ้าทุกคนไปแซ่บๆนำกันมาจ้าทุกคนมาแซ่บๆนำกันแม่นบ่ อุ๊ย เนื้อมันไม่อุ้ย โอ้เนื้อเด้งอยู่เด้เนื้อใสอยู่ หวาน แซ่บ ไปจ้ะทุกคนไปแซ่บๆกัน นัวมาก ว้าว น้ำตำคือแบบว่า อร่อยที่หนึ่ง ดูว่านุชจะเอาออกได้ป่ะ <laughs> ซ้ำนี่ เอาไว้เล่มที่หลังจ้ะทุกคนบริทีมแล้วจะกล้ามันนุชเล่มนุชเอาไว้กินอีกเทื่อ เล่มอีกเทื่อให้หมด ราดน้ำตำลงไปโอ้ยอยากมีขนมจีนนะจ๊ะ ไปจ้ะทุกคนแซ่บๆกัน นัวที่หนึ่ง สุดยอด โอ้ ไว้เริ่มดีหลัง มันปู ราดน้ำตำลงไป มาจ้ะทุกคนมันปูเน้นๆ ราดลงไป ไปจ้ะทุกคน ราดลงไป ว้าว แซ่บมาก ทุกคน เริ่มออกฤทธิ์แล้ว พริกเริ่มออกฤทธิ์แล้ว ราดลงไป พริกแบบจัดหนักจัดเต็ม กระเด็นเข้าหน้า กล้ามปูจ้ะทุกคน ตัวนี้คือตัวที่แซ่บที่สุด หวานมาก โอ้ ลืมเอากรรไกรมานำ นุชแกะไอ้เม็ก ไอ้เม็กว่าซะ เฮ็ดให้กล้ามมันแตกเลยจ้ะ แต่ว่ามันก็เอาออกยากคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะทุกคน สุดยอด สุดยอด ปลาที่ทุกเนื้อใสมากเลยจ้ะทุกคน ราดน้ำตำลงไป หวานมาก หวานอีหลี เห็นเนื้อมันบ่จ้ะทุกคน อร่อย รู้สึกว่ากล้ามมันจะติดเปลือกมากเลย ลง โอ้ ออกมา ออกมา <sighs> ขาดอีกแล้ว มาจ้ะทุกคน แซ่บกัน กินไปนำ ไห้ไปนำ สุดยอดแล้วจ้ะ ดูจ้ะทุกคน โอ้ เนื้อใสมาก หวานมาก อู้ พริก พริกเด้อ บ่แม่นอิหยังเลยเนี่ย พริก สุดยอด ราดลงไป ราดลงไป เผ็ด เผ็ดจนสั่น แดงเดือด เดือดอีหลีจ้ะมื้อนี้ทุกคน แบบว่า ปากปูปากพองหมดแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะทุกคน จั่งใด๋นุชก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย หายแล้ว